ก็สวัสดียินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Realiable นะครับวันนี้อยู่กับเกม Phasmophobia Cursed Possession อัปเดตใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับวันนี้ เราก็อยู่กับ Cursed Item หรือไอเทมต้องสาปอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือกระจกนั่นเองกระจกนี่เป็นอะไรที่หายากมากเลยนะเรียวรู้สึกว่าเรียวนานๆจะเจอสักทีหนึ่งครับก็ถือว่าโชคดีแล้วที่เราได้เจอในวันนี้นั่นเองก็สามารถถ่ายรูปได้นะครับ นี้เจ้ากระจกเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ยังไงนะวิธีการใช้งานง่ายมากก็แค่ยกมันขึ้นมาถือเท่านั้นเองฮะ ยกมันขึ้นมากดคลิกขวาฮะ เราก็จะรู้เลยว่าผีอยู่ไหนนั่นเองจากสายตาผีเนาะผีอยู่หน้าบ้านนะตอนนี้นะกดคลิกขวาอีกหนึ่งทีเพื่อทำการหยุดการใช้งานนั่นเองนะฮะ ซึ่ง มันจะมีระยะเวลาในการใช้งานอยู่นะถ้าเกิดว่าเราใช้งานนานเกินไปเนี่ยกระจกมันจะแตกและผีมันก็จะเริ่มฮันด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเพราะงั้นก็ต้องใช้งานอย่างระมัดระวังนะฮะเนาะ ใช่ไหม โอเคอุ๊ยนั่นไงนั่นไง <laughs> ทิ้งละทิ้งมัน Don't try this at home. ขอลองกัน <laughs> ดูซิอยู่ไหนแล้ว ยังอยู่หน้าบ้านเหมือนเดิมอยู่นะอุ้ยแตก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  ก็นั่นแหละฮะ ใช้นานเกินไป ไปแล้วใช่ไหม บ๊ายบาย เก็บไปด้วยแล้วกันนะเอาไปด้วยแล้วกันนะ เอาเก็บกลับบ้านไปด้วยแล้วกันนะครับประมาณนี้แหละฮะกระจก <laughs> บ๊ายบาย ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบแล้วก็นะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เรียวด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เรียวด้วยนะก็ถ้าเกิดอยากดูเรียวเล่นเกม Phasmophobia แล้วก็นะปกติเราจะเล่นทุกวันศุกร์นะครับเวลา 3 ทุ่มตรงนะก็สามารถมารับชมมาเยี่ยมชมกันได้นะครับก็วันนี้ขอลาไปก่อนครับบ๊ายบายขอบคุณครับบายเราเจอกันนะ